สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บรามันของเรา ตั้งแต่แบบหย่านมเลยเป็นเบบีหย่านมออกมาเราไปดูลักษณะกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ น้องตัวแรกนี้เป็นลูกของใครคะ น้องอุ๋ย
เป็น เป็นลูกของพ่อ วี แอล ห้าทับหนึ่งสี่ค่ะ
ค่ะ
แม่ NC สามสี่หนึ่งค่ะ
โอเค NC สามสี่หนึ่งน้องเกิดวันที่เท่าไหร่คะน้องเนี่ย
น้องเกิดวันที่ สิบห้า เดือนแปดค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
แปด เดือนแล้วค่ะ
อายุแปดเดือนแล้วนะคะ มาดูเด็กคนนี้กันดีกว่า อายุแปดเดือนจะลักษณะเป็นยังไง สีต้องบอกเลยว่า สีเหลืองนะคะ เป็นวัวออกแดงๆเหลืองๆนะคะ แต่พันธุกรรมเป็นวัวแดงนะคะ เราเขาสามารถให้ลูกแดงได้ด้วย จะบอกว่าตอนนี้น้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวัว ตัวเมียเป็นแม่อนาคตแม่พันธุ์ที่แสดงลักษณะความเป็นตัวเมียได้ดีมากๆเลย ทั้งบั้นท้ายทั้งโคนหางทั้งผู้หางและข้อขานะคะ ข้อขาตรงสวยมากๆเลย น้องตัวนี้แถมยังเชื่องด้วยนะคะ เนี่ยดูลักษณะ ความสูงของเขานะ ตอนนี้อายุแปดเดือนแต่น้องโครงสร้างแข็งแรงมากเลยนะคะ แถมตะโหนกสวยใหญ่อีกด้วยนะคะ กล้ามเนื้อดีมากชิดกระชับหัวนมสวยจริงๆน้องคนนี้สวยมากจริงๆนะคะ หน้าก็จะแสดงลักษณะความเป็นตัวเมียได้สวยมากๆเลย เนื้อหนังมังสานี่เริ่มมาแล้วนี่อายุแปดเดือนเพิ่งหย่านมนะคะเนี่ยแต่ว่าเราก็เริ่มอ่ะให้น้องกินอาหารตั้งแต่เด็กๆนะคะ น้องเขาก็จะเลยจะมีความแบบ กล้ามเนื้อเริ่ม มาขึ้นแล้วเนี่ยสวยมากดูแผ่นหลัง ดูแป้นหลังนะคะ หลังเนี่ยเป็นแผ่นกว้างมากเลยนะคะ แถมข้างหน้าก็สวยค่ะ หน้าอกหน้าใจอะไรเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ เราจะมาดูลักษณะน้องเขาเนี่ยเป็นวัวโครงใหญ่นะคะ แล้วก็ลำตัวลึกด้วยยาวด้วยตระหนกสวยด้วย จะบอกว่าน้องคนนี้สวยจริงๆ น้องคนนี้สวยมากจริงๆนะคะ มาดูตัวต่อไปกันนะคะ น้องคนนี้เป็นตัวผู้นะคะ น้องคนนี้คือใครคะน้องอุ๋ย
อ่า ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มนะคะ พ่อของน้องจะเป็นเฮอริเคนสองเจ็ดห้าทับเก้าค่ะ แม่ของน้องจะเป็น NC สามศูนย์หกค่ะ
ค่ะ อายุกี่เดือนแล้วคะน้องคนนี้
น้องคนนี้อายุเจ็ดเดือนค่ะ
วิเจ็ดเดือนนะคะ เรามาดูลักษณะเด่นของน้องเขากันดีกว่า น้องคนนี้นะคะ เป็นตัวผู้ สีเทาสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ไข่น้องเขาเนี่ยองศาไข่ลงมาทั้งสองข้างและลักษณะสวยมากๆเลย อายุเจ็ดเดือน ได้ขนาดนี้ถือว่ากำลังโตกำลังดีกำลัง โตกับอาหารกำลังเริ่มกินอาหารอิ่มๆเก่งๆนะคะ ลักษณะน้องเขาเนี่ยเป็นวัวเทานะคะ ข้อขาแข็งแรงมาก ข้อขาตรงมากท่านผู้ชม สวยมากแล้วก็กล้ามเนื้อท้ายจะบอกให้ว่าพ่อพันธุ์ในฟาร์มที่เรานำเข้ามานะคะ Heritage สองเจ็ดห้าทับเก้า อย่างนี้เลยเนื้อตูดเนื้อหลังเนื้อหนังเขาเป็นแบบนี้เลย เขาจะได้พ่อเขามาดีมากๆเลยนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยเริ่มสวยละ ลำตัวสวยมาก ลำตัวยาวมากนะคะ ท่านผู้ชมข้อแคบๆอย่างนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ว่าน้องตัวยาวมากจริงๆนะคะ อายุเพิ่งจะเจ็ดเดือนเอง แถมหน้าตาก็ยังหล่อเหลาให้ลักษณะแสดงความเป็นเพศผู้ได้ชัดเจนมากๆ ไข่ลงทั้งสองข้างเลยนะคะ สีสวยด้วย เอาละค่ะ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า น้องคนนี้เป็นตัวเมียนะคะ น้องเป็นลูกใครคะน้องอุ๋ย
อ่าตัวนี้จะเป็นลูกของพ่อพันธุ์ในฟาร์มนะคะ พ่อพันธุ์ของน้องจะเป็น วี แปด ห้าแปดหนึ่งทับแปดค่ะ แม่ของน้องจะเป็น ดับเบิลยู แอล หนึ่งศูนย์แปดทับเก้าค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์นำเข้านะคะ มาจากนอกต่างประเทศทั้งคู่เลย บินจากเครื่องบินมาลงทั้งคู่เลย แล้วก็มาปะกันที่นี่ NC ณรงค์ชัยฟาร์มนะคะ ได้น้องคนนี้มา น้องคนนี้ตัวเมียอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ น้องอุ๋ย
ตอนนี้น้องอายุแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะคะกำลังแปดเดือนกำลังเพิ่งหย่านมมากินนมกินอ่ากำลังกินอาหารเก่งๆเหมือนกันนะคะ น้องเซตนี้อ่ะเรามาดูลักษณะเด่นของน้องเขากันดีกว่า น้องเขาเป็นโบ๊ทนะคะ ท่านผู้ชมน้องเขาเป็นตัวเมียเป็นโบ๊ทชิดกระชับสวยงามมาก หน้าแสดงลักษณะความเป็นตัวเมียด้วยนะคะลำตัวยาว กล้ามเนื้อก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันเด็กๆชุดนี้กล้ามเนื้อแน่นมากนะคะ ทั้งเนื้อตูดเนื้อลูกมะพร้าว เต้านมทั้งสี่เต้านะคะ สวยงามเรียงกันสวยงามมากลงมาเท่ากันสวยงามมาก เป็นตัวเมียที่อนาคตเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากๆนะคะ น้องคนนี้แถมข้อขายังแข็งแรงด้วยสามารถรองรับ พ่อพันธุ์เวลาขึ้นทับตัวเองได้ หรือจะผสมเทียมก็ดีเหมือนกันนะคะ น้องคนนี้เอ็นน้องลูกเป็นลูกนอกนะคะ น้องแสดงลักษณะความเป็นตัวเมียดีมากๆเลยนะคะ ตัวยาวมากสวยมาก ลำตัวสวยมากโครงสร้างแข็งแรงมากข้อขาก็แข็งแรงมากเช่นกันนะคะ อนาคตจะเป็นแม่พันธุ์ที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกันนะคะ สวยมากๆค่ะน้องคนนี้ลำตัวยาวมากเลยนะคะ นี่เพิ่งแปดเดือนนะคะเนี่ย ถ้าโตเป็นสาวสักสิบห้าเดือนจะขนาดไหน คุณผู้ชมว่า มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ น้องคนนี้เป็นตัวเมียเช่นเคย ใครคะน้องคนนี้
น้องคนนี้เป็นลูกของพ่อ อาร์ เอช สองสามเจ็ดค่ะ แล้วก็แม่น้องจะเป็น NC สามศูนย์ห้า อายุของน้องอยู่ที่แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนเหมือนกันนะคะ เรามาดูลักษณะเด่นของน้องเขากันดีกว่า ลักษณะเด่นที่เห็นชัดๆได้ในตอนนี้ก็คือ ชีทที่กระชับสวยงามลำตัวที่ยาวและลึก สีที่โอ๊ยสวยค่ะ ตระหนอกตั้งตรงกับขาหน้าสวยมากๆ แถมข้อขายังแข็งแรง เอ้า นี่เขาเรียกว่าตรงตามตำราทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย น้องคนนี้เป็นตัวเมียนะคะ อายุ แปด เดือนดูความหน้าความตาแสดงลักษณะความเป็นตัวเมียได้สวยมากๆค่ะ ลำตัวลึกมากๆเลยนะคะ เนื้อกระชับมาก แถมแสดงความลักษณะความเป็นตัวเมียได้ดีมากๆ เพิ่งจะอายุ แปด เดือน ถ้า สิบห้า สิบหก เดือนเนี่ยจะขนาดไหนคะท่านผู้ชมคิดว่า น้องคนนี้สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งหลังทั้ง ท้ายทั้งชีทที่กระชับสวยงามแถมหน้าตายังสะสวยเหมือนนางงาม ลำตัวที่ลึกด้วยนะคะ กล้ามเนื้อท้ายนี่ดีมากๆเลยนะคะ พ่อพันธุ์ของเขาก็คือ อาร์ เอช สองสามเจ็ด นะคะ เป็นพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามาจากอเมริกาเลยเด้อ บินใส่เครื่องบินขึ้นบินมาถึงประเทศไทยเลยนะคะ ที่ NC ณรงค์ชัยฟาร์มนะคะ มาที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมน้องคนนี้เป็นใครคะ
น้องคนนี้นะคะเป็นลูกของเฮอริเคนสองเจ็ดห้าทับเก้าค่ะ แม่ของน้องก็เป็นเฮอริเคนเหมือนกันค่ะ สองหกเจ็ดทับเก้าค่ะ
เป็นลูกพ่อแม่นอกเหมือนเคยนะคะ น้องคนนี้เป็นตัวเมียนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อายุตอนนี้ของน้องอยู่ที่เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนเองหย่านมมาชุดเดียวกันนะคะ เป็นลูกพ่อแม่นอกนะคะ เรามาดูลักษณะของน้องเขากันเลยดีกว่า อย่างที่บอกว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ ให้ลูกที่ยาวมาก กล้ามเนื้อมามากนะคะ แต่ว่าเด็กอายุเจ็ดเดือนเนาะ ยังไม่ได้มีกล้ามนงกล้ามเนื้อเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเนาะ รอให้น้องโตก่อนอีกนิดนึงนะคะ กล้ามเนื้อน้องเขาจะมามาก ซึ่งดูจากลักษณะตอนนี้ อนาคตเขาเนี่ยต้องมาเต็มแน่นอนนะคะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ ดูข้อขาหน้านะคะ ตรงสวยมาก ไม่งอไม่บิดไม่เขาเรียกว่าไงอะบิดบิดงองออย่างนี้เลย แสดงถึงลักษณะการเดินและการยืนตามธรรมชาติได้นะคะ สมมติว่าถ้าเอาน้องไปปล่อยแปลงเนาะน้องก็จะเดินได้สวยๆเองตามธรรมชาติจะไม่มี ความผิดปกติทางขานะคะเรามาดูขาหลังน้องกันดีกว่า ขาหลังเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าน้องเขาต้องรับน้ำหนัก ตัวเองแล้วก็รับน้ำหนักตัวเองตอนโต ตอนที่ตั้งท้องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักพ่อพันธุ์ที่ขึ้นทับน้องนะคะ ซึ่งลักษณะขาหลังของน้องเขาเนี่ยแข็งแรงมากข้อขาตรงมุมกีบนะคะ ดูสิท่านผู้ชมชุดนี้เอาอีกแล้ววัวของเราเนี่ยข้อขามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลำตัวที่ยาวชิดที่กระชับสวยงามมาก ลักษณะแสดงความเป็นตัวเมียได้ชัดเจนมากๆ ตั้งแต่เด็กๆอายุเจ็ดเดือนแค่นี้เลยนะคะ น้องต้องรอน้องเขากินอาหาร ให้เยอะๆกว่านี้ก่อนเนาะน้องเขาก็จะโตดีๆสวยๆค่ะ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชมน้องคนนี้เป็นตัวเมียสีแดงนะคะ สีแดงมาแล้วค่ะ น้องคนนี้เป็นใครคะน้องอุ๋ย
น้องคนนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์ในฟาร์มนะคะพ่อของน้องจะเป็น
ค่ะ
อาร์ เอช สองสามเจ็ด ค่ะ และแม่ของน้องก็จะเป็น NC สองเก้าสอง ค่ะ
อ่า NC สองเก้าสอง ของเรานั่นเองนะคะอ่าอายุเท่าไหร่แล้วคะน้องอุ๋ย
ตอนนี้อายุของน้องอยู่ที่ แปด เดือนค่ะ
แปดเดือนค่ะ เรามาดูเด็กแปดเดือนกันดีกว่า สีแดงสวยมากค่ะท่านผู้ชม ถึงจะมีลายเป็นกรงเป็นกระเอ่อลายขาวๆด่างที่คอนะคะ แต่ว่าสีน้องเขาก็ยังให้สะดุดตามากๆเลยในความเม็ดสีแดงของเขานะคะ แถมโครงสร้างเขาก็ยังใหญ่นะคะ เป็นวัวเป็นวัวโครงสร้างใหญ่มากนะคะ อนาคตแม่เขาจะตัวใหญ่มาก ซึ่งถ้าเป็นวัวโครงสร้างใหญ่เนี่ย เขาจะให้ลูกที่มีน้ำหนักแรกคลอดเยอะได้ดีค่ะ ความสวยของน้องเขากันดีกว่า โคนหางนะคะ โคนหางยกสูงสวยมากหลังตรง แผ่นหลังยาว ตัวยาวนะคะ แถมหลังเนี่ยยังมีร่องกล้ามเนื้อขึ้นมาละลำตัวสวยมากๆเลยนะคะ ขาหลังแข็งแรงมาก ไม่อ่อนไม่งอนะคะ รับน้ำหนักพ่อพันธุ์ที่จะขึ้นทับน้องเขาได้นะคะ แถมตัวนี้ก็ยังค่อนข้างลึกด้วยเนาะ ชิดกระชับสวยมาก น้องตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงนี่น่าจะถูกตาต้องใจท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะ น้องเขาแสดงลักษณะความเป็นตัวเมียได้สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าตาทั้งความสมบูรณ์พันธุ์นะคะ ออกและตั้งแต่เด็กแค่ เจ็ดแปด เดือน เพิ่งหย่านมมาแค่นี้สวยมากๆเลยนะคะ เชิญชมลักษณะความสวยงามของน้องเขากันเลยดีกว่าค่ะ เต้านมของน้องเขาสวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็นวัวที่มีเต้านมสวยมากอีกตัวหนึ่งชี้ออกข้างๆนะคะ ลูกสามารถกินนมได้ง่ายนะคะ เลี้ยงลูกได้ดีได้เก่งด้วยนะคะ อนาคตนะคะ เขาจะเลี้ยงลูกได้เก่งนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ น้องคนนี้เป็นตัวเมียสีเทาใครคะน้องอุ๋ย
อ่าน้องเป็นลูกของพ่อ วี แปด นะคะ ห้าแปดหนึ่งทับแปด ค่ะ แม่ของน้องจะเป็น NC สามหกห้า ค่ะ อายุของน้องอยู่ที่ เจ็ด เดือนนะคะ
น้องคนนี้เจ็ดเดือนเท่านั้นหย่านมมาเป็นชุดเดียวกันนะคะ เรามาดูลักษณะตัวน้องเขากันเลยดีกว่า น้องเขาเพิ่งเจ็ดเดือนนะคะหย่านมมาอาจจะผอมๆนิดหน่อย แต่ว่าต้องรอให้น้องเขากินก่อนเนาะแต่อะไรคะน้องเขาแสดงลักษณะความเป็นแม่พันธุ์ได้ชัดเจนมากแล้ว ซึ่งเป็นแม่พันธุ์ที่ดีในอนาคตนะคะ เรามาดูลักษณะน้องเขากันเลยดีกว่าลำตัวนี่ยาวมากเลยนะคะ สวยมากลำตัวยาวชิดกระชับเต้านมสวยทั้งสี่เต้าเลยนะคะ ชี้ออกด้านข้างสวยงามมาก เรียงกันสวยไม่ขาดไม่เกินนะคะ ครบทุกเต้าแถมตัวยังยาว หลังยาว ตระหนอกตั้งตรงกับขาหน้าด้วยนะคะ หน้าตานี้แสดงลักษณะความเป็นตัวเมียได้ดีมากๆเลยนะคะ แถมข้อขายังแข็งแรงด้วยทั้งขาหลังและขาหน้านะคะ เขาจะรับน้ำหนักพ่อพันธุ์และรับน้ำหนักตัวเองตอนท้องได้ดีมากๆเลยนะคะค่ะ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ท่านผู้ชม น้องคนนี้เป็นตัวเมียนะคะ แถมยังเป็นโบ๊ทด้วยอ่ะเรามาดูโบ๊ทของจริงใจโบ๊ทจริงโบ๊ทที่จริงใจกันดีกว่าค่ะ น้องเขาชื่อใคร น้องเขาเป็นใครคะ
น้องของน้องเขานะคะเป็นลูกของพ่อ อาร์ เอส สองสามเจ็ด ค่ะ แม่ของเขาเป็น NC สามห้าแปด ค่ะ
ค่ะ น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้น้องอายุอยู่ที่ แปด เดือนค่ะ
เรามาดูเด็กแปดเดือนกันดีกว่าว่าลักษณะจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เห็นด้วยตาเนื้อแล้ว โอ๊ยตายแล้วท่านผู้ชมสวยมากๆเลย ทั้งเนื้อหนังมังสาเริ่มมาและเด็กแปดเดือนอะไรจะอ้วนหมีพีมันขนาดนี้นะคะ ลักษณะเต้านมที่สวยงามชีทที่กระชับข้อขาที่แข็งแรงลำตัวที่ยาวและลึกอะ เรียกได้ว่าเหมาะมากๆที่จะอนาคตเป็นอนาคตแม่พันธุ์ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าตานะคะ แสดงลักษณะความเป็นตัวเมียด้วยแล้วน้องเขาเนี่ยก็แสดงลักษณะความเป็นตัวเมียออกมาได้ชัดเจนมากๆ ทั้งข้อค่ะ ข้อขาหลังและข้อขาหน้าดีมากๆเลยนะคะ องศามุมกีบข้อขาข้อเข่านะคะ ตรงสวยมากๆเลยค่ะหลังสวยมากๆนะจะบอกให้ท่านผู้ชมตัวนี้ ไม่ใช่โบเบดูกล้ามเนื้อก็เริ่มมาแล้วนะคะ หลังนี่เป็นร่องเลยนะคะ แถมยังเป็นไม้กระดานยาวสวยงามด้วยนะคะ ตระหนอกตั้งตรงกับขาหน้าด้วย อีกอย่างเป็นโบ๊ทด้วยทำยังไงดีล่ะ เป็นโบ๊ทนี่บีดง่ายมากๆ จะใส่ตัวไหนจะใส่พ่อไหนก็ได้ ได้สีออกมาได้ดั่งใจเลยนะคะ เป็นโบ๊ทด้วยสวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชม
ตัวต่อไปนะคะ น้องเป็นลูกพ่อแม่นำเข้านะคะ พ่อของน้องก็คือ อาร์ เอช สองสามเจ็ด ค่ะ แม่ของน้องก็เป็น อาร์ เอช สามหนึ่งหก ค่ะ
ค่ะ เรามาดูลักษณะน้องเขากันเลยดีกว่าน้องอายุ
แปด เดือนค่ะ
แปดเดือนนะคะ เป็นสีแดงจิ้มตาเขาเรียกว่าแดงแสบตามากท่านผู้ชม สวยมากๆ ตัวใหญ่มากค่ะ อายุแปดเดือนหย่านมมาพร้อมกันแต่ใหญ่กว่าเพื่อนทำไมล่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเติบโตที่ได้ดีมากในอาหารที่เราฟีดนะคะ แถมยังกินนมแม่เก่งน้องเขาก็เลยออกมาอ้วนหมีพีมันแบบนี้นะคะ ชีสกระชับสวยงามมากตะหนอกตั้งตรงลำตัวยาวแถมลึกด้วยนะคะ เต้านมสวยข้อขาแข็งแรงแต่สวยมากจะบอกให้ สีแดงเนี่ยเป็นที่ถูกตาของชาวบ้านชาวช่อง เธอสวยมากเลยนะคะ แถมหน้าตานะคะยังแสดงลักษณะความเป็นตัวเมียได้สวยมากนะ แผ่นหลังนี่เขาเรียกว่าตัวหนามากนะ แผ่นหลังกว้างมาก ลำคอนะคะ สันคอนะคะ กำลังมาเนื้อแน่นมากเลยนะคะ ข้อขาแข็งแรงรองรับการผสมพันธุ์ของตัวผู้ได้ดีนะคะ แถมเชิงกรานเนี่ยก็กว้างนะคะ สามารถรองรับลูกเขาเวลาที่เขาคลอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปกันค่ะท่านผู้ชมน้องตัวสุดท้ายแล้วนะคะ น้องคนนี้เป็นตัวเมียสีแดงอีกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าน้องเขาเป็นใครคะ
ตัวนี้นะคะ น้องของเขาพ่อของเขาจะเป็น วี แอล เจ็ดศูนย์ทับเก้า ค่ะ แม่ของเขาจะเป็น NC สามเก้าห้า ค่ะ
อ่า เป็นลูกในนะคะ
อายุของน้องนะคะจะอยู่ที่ แปด เดือนค่ะ
แปดเดือน อู้ตายแล้ว น้องตัวนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดของทั้งหมดทั้งมวลเลยก็ว่าได้ ทั้งลำตัวที่หนา ยาว ลึก ชีทที่กระชับ ข้อขาที่แข็งแรง แถมยังสีแดงแสบตาอีกด้วย อันนี้แดงแบบแดงแป๊ดเลยนะคะ แดงทั้งตัวเลย แดงจริงๆ เรียกได้ว่า ถูกตาต้องใจชาวบ้านแน่นอน เอาไปเจอใครก็ไม่อายเลย ข้อขาแข็งแรงมากทั้งขาหน้าและขาหลังนะคะ หน้าตาแสดงความลักษณะความเป็นตัวเมียได้ดีมาก ขาหลังสวยมาก แถม นี่ช่วงความยาวความลึกของลำตัวสวยมากๆเลยนะคะ กล้ามเนื้อหลังเริ่มมาแล้ว ทั้งผู้หางที่สวยงามแล้วก็โคนหางที่ใหญ่นะคะ อายุแปดเดือนแต่โตขนาดนี้ละ โครงสร้างขนาดนี้แล้ว ความสูงก็ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ยืนเทียบกันนี่น่าจะสูงเท่าๆกันเลยนะ อุ๊ย จะว่าไป จะว่าไปอย่างนั้นก็ได้นะคะ เต้านมสี่เต้าเรียงกันสวยงาม แสดงลักษณะการเลี้ยงลูกที่ดีของอนาคตแม่พันธุ์ตัวนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีตัวไหนถูกตาต้องใจกันบ้างหรือเปล่าคะเพราะว่าเขายังเพิ่งเป็นเด็กๆ baby baby เนาะก็เลยยังไม่ได้มีเนื้อหนังมังสาขนาดนั้น แต่ว่าต้องรอเขาโตก่อนเนาะอะ
อ่าท่านใดสนใจที่รับชมสามารถ walk in เข้ามาดูที่ NC ณรงค์ชัยฟาร์มพัทยาของเราได้นะคะ หรือทักมาที่เพจ NC ณรงค์ชัยฟาร์มได้ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ